สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ จัสมิน Channel วันนี้นะคะจะจะมาสุ่มชุดในตู้ อีโวใหม่ค่ะ เป็นเซตจิ้งจอกนะที่เคยเอามาขายแล้ว แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยจัดสุ่มจนเพชรหมดแล้วนะ แต่ยังได้ไม่ครบทุกชุดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจัดเหลือชุดอะไรที่ยังไม่ได้สุ่ม เดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มกันค่ะ จะหมดเท่าไหร่อะไรยังไง ตามเข้าไปดูในคลิปนี้เลย แต่ก่อนจะเข้าไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก่อนจะเข้าไปสุ่มนะทุกคนเดี๋ยวจะขอประกาศข่าวให้ทุกคนทราบก่อนนะคะ วันนี้นะจะไม่ได้ stream ใน YouTube นะคะ stream ใน Fanpage อย่างเดียวเนาะส่วนวันพรุ่งนี้วันเสาร์นะสร้างห้องแจกเพชรนะคะ stream แค่ใน Nimo ช่องทางเดียวนะ ใครที่ยังไม่ได้โหลด Nimo แล้วก็ยังไม่ได้ไปกดติดตามช่องใน Nimo ของจัดเนี่ยก็อย่าลืมโหลดแล้วก็เข้าไปติดตามด้วยนะคะ แต่งตัวตามสั่งและสร้างห้องแจกเพชรวันเสาร์ใน Nimo ที วี จ้าไปเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมก่อน มันอยู่ในนี้นี่เอง ชุดตู้ อีโว ที่เราจะเอา มันคือเซตจิ้งจอกอันนี้ทุกคน ก่อนหน้านี้เนี่ยจะสุ่มไปแล้วนะ ก็คือชุดนี้กับชุดนี้ แล้วจ้าอะไรยังขาดชุดนี้นะคะผมสีชมพูน่ารักเชียวแล้วก็เซตผู้ชายทั้งสามเซต ซึ่งถ้าเราจะเอาทั้งสี่ชุดนี้เนี่ย เราจะต้องใช้หินแปลงร่างเจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปด หินแปลงร่างสิบแปดอันเลยเหรอสิบแปดอันจริงๆด้วยทุกคน ใบบูปินเราไม่นับละกันนะคะ เพราะใบบูปินน่ะมันเหลือทุกๆรอบเลย ป่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มเอาโทเค็นกัน เรามีโทเค็นอยู่แล้วหนึ่งอัน เราต้องการสิบเจ็ดอัน เรามาดูกันว่าเราจะสุ่มได้หรือเปล่า จะหมดกี่เพชรนะคะ จะขอให้หมดอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สองหมื่น เพชรละกัน เพราะจัดอยากจะเก็บเพชรไว้สุ่มนะคะ ยู เอ็ม พี เสียงอะไรอะ เสียงแปลกๆ นั่นไงเกลือเลย กี่เสียงอะไรไม่รู้ทุกคน แกะๆๆๆนึกว่ามีคนเปิดประตูห้อง อ๋อไม่ใช่นะคะ <laughs> เออมาต่อกันเลยค่ะทุกคนคืนนี้เรามียาดมคู่ใจของเรานะ สูตรสูตรสูตรเราลองใช้สูตรเดิมตึ๊ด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  เรียบร้อยบัตรสร้างห้องเฮ้ยรอบนี้ได้บัตรสร้างห้องเหมือนปั๊มบัตรสร้างห้องอะแต่เราไม่ได้อยากได้บัตรสร้างห้อง เชื่อ เอามาทำไมก่อนใบบูปินไม่ได้อยากได้อยากได้หินแปลงร่างตึ๊ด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  หินแปลง หินแปลงร่างมันไม่มามันมาแต่ใบบูปินอีกแล้วอะแต่คนส่วนใหญ่อะเขาอยากได้ใบบูปินกันนะไม่อยากได้หินแปลงร่าง น่าจะมีแต่จัดหรือเปล่าที่อยากได้หินแปลงร่าง ยาดมจะเป็นลมแล้วครับท่าน ยูฮูมาละหนึ่งทุกคน โอ้โหอาหารหมา ตึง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  เรียบร้อยสอง ไม่ได้ ตึ๊ดตึ๊ด เฮ้ยทุกคนหินแปลงร่างมาสองอันอยู่เลย เรียบร้อยเปลี่ยนสีดีกว่าทุกคนเรามาดมยาดมสีเดียวกับชุดเราดมยาดมสีฟ้าแทนละกัน เฮ้ยตุ๊ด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  เฮ้ยมาละสูตรนี้ได้ทุกคนกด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 รัวๆกดรัวๆแล้วก็มากดตรงนี้ ไม่ได้ เราจะลองให้เจ้าจิ้งจอกหันหลังดูละกันนะคะ ลองดูว่าถ้าหันหลังแล้วจะดวงดีขึ้นเปล่าเมื่อกี้เขาหันหน้าไง เฮ้ย สูตรจิ้งจอกหันหลังได้เหรอทุกคน ได้แบบบูปินมาทำไมอะ อะไรก็ได้แต่ขอหมดไม่เกินสองหมื่นเพชร เฮ้ย สวย มาละอีกหนึ่ง โอ้ทุกคนเหลืออีกสิบสามอัน อีกยาวเลยอะ เอ้ย ได้ละ ได้ละ โอ้ ได้ไหมบูปินน่ะคือตอนนี้บูปินน่าจะพร้อมแล้วอะค่ะ แต่ว่าหินแปลงร่างยังไม่พร้อมเลยอะ ให้นางหันหลัง เราจะให้เขาหันหลังทุกครั้งนะ จะรู้สึกว่าหันหลังแล้วอาจจะดวงดี เฮ้ย สองอันละสวยสวยสวย สวย หุ้ยมาแล้วอีกหนึ่งอัน ไปบูปิน ทุกคนรู้ไหมว่าความฝันของจัดคืออะไร ความฝันของจัดคือการได้สุ่มตู้ อีโว แล้วก็ได้หินแปลงร่าง แล้วก็ใบบูปิน สามสี่ อันหรือห้าอันทั้งแผงไปเลย แบบว่าดวงดีแบบ unlimited แต่ว่ามันคงไม่มีโอกาสเป็นไปได้หรอกค่ะ เพราะว่าตู้นี้มันเกลือ อุ้ยบูปินหนึ่งอัน เพิ่งพูดเลยว่าอยากได้ใบบูปินก็ได้ แต่เอามาทำไมอ่ะ เขาจะเอาหินแปลงร่างอ่ะ สวยมาอีกหนึ่งอันแล้วเหลืออีกแปดอันค่ะทุกคน น่าจะหมดไม่เยอะ น่าจะไม่ถึงสองหมื่นพี่ว่า เฮ้ย ดวงดี ดวงเริ่มมาละ เหมือนเขาจะรู้ว่าเราเริ่มหมดเยอะละ น่ามันหมื่นเพชรได้แล้วเนี่ย ว้าว ดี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  อยากได้ค่ะ อยากได้ อยากได้ ให้อะไรก็เอาค่ะ ให้อะไรก็เอา ให้อาหารหมาก็เอาค่ะ เจียมจะให้อะไรก็ให้มาเลยค่ะ จะรับได้ทุกอย่าง มาสร้างห้องก็ยังดีค่ะ ว่ายาดมเน่าแน่เลยอะ ยาดมมันเน่าได้ปะวะ อันนี้อันใหม่หุยได้หินแปลงร่างสุดยอด เฮ้ยเหลืออีกแค่สี่อันทุกคนนิดเดียว สวยเหลืออีกสามอันทุกคน โอ้ยเรียบร้อย เหลืออีกแค่สี่หมื่นทุกคน อีกแค่สี่หมื่นเราจะครบสองล้านแล้วอะแต่คงไม่ถึงวันนี้หรอก คงจะวันอื่นแล้วแหละ สี่หมื่นวันนี้พี่ร้องไห้อะบอกเลย เพชรล่อยหลอหมด เฮ้ยเหลืออีกสองอัน สวยเหลืออีกหนึ่งอันทุกคน อีกอันเดียว บูปิน เฮ้ยแต่ถ้าเทียบแล้วบูปินก็ถือว่าออกน้อยอยู่นะ เรียบร้อยครบแล้วสิบแปดอัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราหมดเท่าไหร่นะคะ สุ่มรอบนี้นะทุกคนเราหมดไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ เพชรนะคะ ได้หินแปลงร่างมาทั้งหมด สิบเจ็ด อันเนาะ แล้วก็ได้บูปินมา เก้า อัน รอบนี้ถือว่าได้บูปรินมาน้อยมากนะคะ น้อยมากทุกทีอะบูปินเราจะแบบเหลือมากๆเลยบูปินเราพอปะเนี่ย เอ้ยพออยู่ทุกคน มาเดี๋ยวเรามาแลกกันก่อนเลย
Okay.
เราจะแลกชุดผู้ชายสามอันเนาะ เดี๋ยวเราเริ่มจากการแลกชุดที่แพงที่สุดก่อนเลยนะคะ ชุดนี้ยืนยันจ้า เซตนี้ผู้ชายอ่ะชอบหูมันเลยเว้ย ชอบหูมันมากนี่ แต่ไม่สวมใส่นะคะ นี่แล้วหัวนี้ เอิงอันนี้ชุดผู้ชายนะที่แพงมาเป็นอันดับที่สองนะคะ จะเป็นเซตแบบขาวแดงแบบนี้นะ แล้วก็เซตผู้ชายที่สาม อันนี้นะคะเป็นสีฟ้านะคะ ผมจอกบอลบอลเนาะ แล้วก็เซตผู้หญิงผมสีชมพูนี้น่ารักตะมุตะมิเข้ากับจัดมาก ผมสีเดียวกันเลย นี่กดเปิดเลย เซตนี้นะคะ ตอนนี้จะก็มีครบทุกชุดแล้ว แต่ว่าทรงผมผู้ชายจะบอกเลยนะทุกคนว่ามัน mix and match ได้เยอะมาก ทรงผมผู้ชายหูแดงเนี่ยน่ารักมาก ถ้าลองเอามาแต่งตัวแบบดีๆทุกคน เดี๋ยวนี้เราใส่เซตนี้ละกัน ขาวแดง น่ารักตะมุตะมินี่โลซาไทยโตใส่คู่หูที่มันแบบว่าคล้ายๆกันนิดนึงอะนะ โคตรเข้ากันสุดๆอะทุกคนดู ยอด บาซิเลียเราลงบาซิเลียกันดีกว่า
ฮ่าฮ่า ไอเด็กพวกนี้มันล่า
<laughs> ถึงเราลงไม่ถึง เฮ้ยมันอยู่ข้างบนหัวเราเลย เราลงไม่ถึงเนี่ย
พวกนี้มันใจไม่ถึง
พอไหมเพื่อน วัดแม่แม่แม่มันยิงตูดพี่ โอ้โห ไอ้นี่นี่ เสียโคโนเลยไอ้เวน
แม่เวลาตกใจพี่จะชอบเรียกแม่นะ
ลองเรียก
<laughs> แม่จ๋าช่วยหนุนด้วย
ไอ้นนท์
<laughs>
มูลี่ยิบเป่งเลยวะ
เออมันเป็นคนอย่างงี้วะเนี่ย
โอ้ไม่ใช่ โอ้น้องขอโทษ สองสาม
ไปแล้วนะ เราจะไปเซ็นทรัลแล้วนะ คนคนสะพาน
ไปสะพานมีตัวพี่จัด
มันเพิ่งวิ่งมาเลยนี่หว่า ยิงนนยิง เอาให้รถพัง
อุ้ยขับรถ
มีตัวอยู่ตรงไอ้นี้
ที่ผมสลิงมาแบบชิวๆเลยอะแบบชิวมากแก้วตามมาได้ชิวจัดบอกเลย
มาเลยมาเลย
จะดาวหนึ่งพี่จัด
บนหลังคามีเพื่อน
ไอไอตัวจุดผมจะดาวเหรอ
ยิงกันมั้น่ะ
หมด
ไอ้นนท์ไอ้นนท์ตีใหม่ตี
ตีนี้หมด
หลังคา
ใหม่
เอาหัวแตก
ไอ้นนท์ตั้งไอวอลกันตรงน้ำให้หน่อยดิ
บอกแล้ว
ไป
ผมจุบอยู่พี่ลิงเล่นหน่อย หลังคาดาวยังไหมพี่
หลังคายังไม่ดาวเก็บเฉย
คนละตี้ว่ะคนละตี้คนละตี้
สะพานมาแล้วโอ้โหยากมัน โอ้โหยากจัดเลย
เราเราถอยไปริมน้ำก่อนถอยไปหมู่บ้านก่อนเนาะ
มันมันวิ่งมาตรงสะพานแล้วอะ
ๆตัวเนี้ยโอ้โหไม่มีโคโน่
โหดักแล้วว่ะ
โอ้ไม่มีคอร์ดด้วย
ไอ้
ข้างหลังแก้วหลังแก้ว
ระวังลงเวกเตอร์
แก้ววอแก้วนะวอ
นนท์ยิงไกลให้แก้วหน่อย
ไม่สวนอีก
เดี๋ยวพี่จะเป็นโดรนแบบ ใต้สะพานยังมีอยู่
ดาว
รัฐบาลดันมาดันมาตรงตรงนี้แล้วหน้าพี่นนท์
ได้พี่
ศพพี่จัดอะ
ไอ้นนท์ตรงสองชั้นของพี่ว่ะไอ้นนท์สองตัวกำลังวิ่งไปหาไอ้เหี้ยสามตัว
สวย มีอีกตัวหนึ่ง
เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
แป๊บนึง กินแป๊บ
เก็บสองเก็บสอง มาชิดนนท์
น็อกแล้ว
มันมาสามตัวน็อกสามยังอะ
น็อกสามแล้ว
อีตัว แป๊บพี่ลิง You born to be your love เกิดมาแป๊บซีออเล
เห็นบ้านนนท์ต่อไอวอลอยู่อะ
โดน
เอ้าโดนกูเฉย
โดน ล่มอีกแล้ว
เอ้า
จะไม่มีไอวอลชุบอะ
อ๋อไอ้ดักฝั่งนู้น
ตึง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 คุณลิงมีไอวอลปะ
เออ
จะปะโดนระเบิดแล้
ไอ้ขาล้มเลยอ่ะ
วจะโดนระเบิดแล้วจะไปแล้ว
พี่เกียร์โดนขาล้มเลยอ่ะ
ไอเวนรถไอ้ไอ้นนท์ไอ้นนท์ข้างหลังไอ้นนท์ข้างหลัง รู้จักปะสเต็ปนอนอะรู้จักปะ you know do you know sleeping ไอ้นนท์ตัวหลังตายละ
หมด พี่ซ้าย
เออเออ
เฮ้ยไอ้วออะไรอ่ะ เออฟรีเลย
หลบไหมนะ
หมดแล้วไอ้วอ
มันก็เข้าวงเหมือนกันนนท์
มันอยู่ห้องนั้นเหรอพี่จัด
เออห้องน้ำตัวหนึ่ง
ต้องรีบต้องรีบเคลียร์พี่
แต่เพื่อนมันอยู่ตรงนี้เต็มเลยนนท์เพื่อนอยู่ข้างหน้าบ้านข้างหน้าน่ะ มีระเบิดปะพี่มี
อ่ะป่ะ มีกับระเบิดพี่จัด
ค่ะ
ดาว
นนท์ว่ายน้ำอยู่ตัวหนึ่ง ขวาขวานนท์
ดาว ดาว
เราจะไปยังไงวะนอนอ๋อห้องพี่ได้อยู่นี่หว่า
ผมผมอยู่ในวงผมอยู่ในวง ต้องเอาให้ได้อะตรงนี้ผมไม่มีเซระเบิด
มันยิงกันมันยิงกัน
ผมไม่ได้เอาเซระเบิดมา
อันนั้นพี่โดนหมอกว่ะ
ไปจัดไปได้ ผมเป็นให้ เฮ้ยเอาเตาเอา
ใจเย็นใจเย็นพี่พันยาอยู่ อ้าวไอ้นนท์
เดินเพลินไปหน่อยพี่จัดผมเดินตกน้ำ
เป็นไรตาย
ผมเดินเพลินไปหน่อย เดินตกน้ำเลยอ่ะ ไอ้แม่ตัวเนี้ยมันยิงผมพี่จัด ไอ้วอลขวาตรงแล้วพี่จัด เศษเศษหมดอ่ะ เออ
ตายว้าวตายวง ไอ้เวนเอ้ย
เมื่อกี้ผมเดินเพลินไปหน่อยโทษทีเลยตกน้ำตาย
พี่ก็งงไอ้นนท์คบอยู่ดีๆหายไปไหนวะ
<laughs>
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะสามารถไปเจอจัดใน stream ได้นะแล้วเจอกันค่ะทุกคนบ๊ายบายขอบคุณนะคะ